เพลง ในช่วงเวลาที่ตะวันออกกลางเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเงามืดของสงครามที่ไม่มีวัน สิ้นสุดช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีสามารถเปลี่ยนชะตาของประเทศหนึ่งได้อย่างสิ้น เชิงและวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเหตุการณ์ สุดสะเทือนขวัญที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตา มองเมื่อเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-22 Raptor ของสหรัฐอเมริกาได้ทะลวงเข้าไป กลางหัวใจของระบบบัญชาการอิหร่านและทำลาย มันในพริบตาเดียว F-22 Raptor ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ธรรมดาแต่มันคือสุดยอด แห่งเทคโนโลยีทางทหารของโลกตะวันตกเป็น เครื่องบินที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาหวงแหน ที่สุดด้วยคุณสมบัติในการล่องหนโจมตีจากระยะไกลและความสามารถในการหลบเลี่ยงเรดาร์ที่แม้แต่ศัตรูที่ล้ำหน้าที่สุดก็ยังยาก จะตรวจจับได้และในการโจมตีครั้งนี้มันได้ แสดงศักยภาพสูงสุดให้โลกได้เห็นเรื่องราว เริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงัด แต่แฝงไปด้วยสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกองบัญชาการหลักของอิหร่านที่ตั้งอยู่ในเขตชั้นในของเมืองเตหะรานได้ รับข้อมูลว่ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติในน่านฟ้าทางตะวันตกของประเทศแต่ไม่มีใคร สามารถจับสัญญาณของเครื่องบินลำใดๆได้เลย พวกเขาไม่รู้เลยว่าความมืดกำลังกลืนกิน โชคชะตาของพวกเขาไปอย่างเงียบงันนักบินของ F-22 ที่ได้รับภารกิจในครั้งนี้คือหนึ่งในผู้มีประสบการณ์สูงสุดของกองทัพ อากาศสหรัฐอเมริกาชายหนุ่มในชุดนักบินสีเทาเข้มมีสายตาแน่วแน่และหัวใจที่เยือดอก เย็นเขาได้รับคำสั่งโดยตรงจากศูนย์บัญชา การที่ตั้งอยู่ในกาตาร์ภารกิจของเขามี เพียงอย่างเดียวทำลายศูนย์บัญชาการ อิหร่านให้สิ้นซาก โดยไม่ให้ใครรู้ตัวก่อน F-22 บินเข้ามาในระดับความสูงที่ถูกคำนวณ มาอย่างแม่นยำพร้อมกับใช้ระบบราดาร์แบบ Active Electronically Scan Array เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับและสอดแนมเป้าหมาย ได้จากระยะไกลโดยไม่เปิดเผยตำแหน่งตัวเอง มันพุ่งผ่านแนวป้องกันของอิหร่านได้อย่างง่ายดายราวกับเงาที่ไม่มีใครมองเห็นใน เวลาเพียงไม่กี่นาทีเครื่องบิน F-22 ก็อยู่เหนือเป้าหมายมันปล่อยระเบิดขนาดเล็ก พิเศษที่ชื่อว่า GBU-39 เอส ดี บี หรือ Small Diameter Bomb ซึ่งเป็นระเบิดอัจฉริยะที่สามารถเจาะทะลุคอนกรีตหนาหลายเมตรและระเบิดเฉพาะจุดโดยไม่สร้างความเสียหายรอบ ข้างระเบิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้า หมายสำคัญเช่นอาคารบัญชาการศูนย์ควบคุม และระบบสื่อสารทันทีที่ระเบิดตกลงสู่เป้า หมายเสียงระเบิดเพียงครั้งเดียวดัง กระหึ่มขึ้นกลางความมืดแสงสีแดงแรงเพลิง พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเศษอิฐเศษเหล็กและควัน หนาทึบกลืนกินอาคารทั้งหลังผู้ที่อยู่ใน บริเวณนั้นแทบไม่มีโอกาสเอาชีวิตรอดความ เงียบก่อนหน้านั้นถูกแทนที่ด้วยความโกลาหลสัญญาณวิทยุของอิหร่านขาดหายการ สื่อสารถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงในช่วงเวลา เดียวกันเครื่องบิน F-22 ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครสามารถตรวจพบมันได้แม้ แต่น้อยมันบินย้อนกลับเส้นทางเดิมเข้าสู่ เขตปลอดภัยด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่มีใครล่วงรู้ว่าผู้ลงมือคือใครกันแน่ๆ การโจมตีในครั้งนี้ทำให้กองทัพอิหร่าน ต้องหยุดชะงักระบบควบคุมทั้งหมดพังทลาย ผู้นำระดับสูงจำนวนหนึ่งเสียชีวิตทันที ส่วนที่เหลือถูกตัดขาดจากการติดต่อกับหน่วยต่างๆทั่วประเทศนี่คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการวางแผนอย่างแม่นยำและการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ได้ออกมายอมรับหรือปฏิเสธเหตุการณ์นี้ในทันทีแต่ข่าวกรองจากหลายประเทศไตยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นจริงและผู้กระทำคือเครื่องบิน F-22 จากกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาโดยมีการปล่อยภาพถ่ายดาวเทียมก่อนและหลังการโจมตีซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนว่าศูนย์บัญชาการแห่งนั้นหายไปจากแผนที่ในชั่วพริบตาสื่อมวลชนทั่วโลกต่างประโคมข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง บางสำนักเรียกมันว่าการโจมตีที่สะอาดที่สุดในประวัติศาสตร์ขณะที่อีกหลายเสียงออกมาแสดงความกังวลว่าการแสดงแสนยานุภาพในครั้งนี้จะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบระหว่างสหรัฐอเมริกาและอิหร่านหรือในอิหร่านเองประชาชนหลายคนตื่นตระหนกพวกเขาไม่เชื่อว่าเครื่องบินหนึ่งลำจะสามารถทำลายระบบทั้งหมดได้ในเวลาไม่กี่นาทีหลายฝ่ายเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้ทันทีขณะที่ผู้นำทหารบางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยในระบบป้องกันภัยทางอากาศของตนเองสำหรับสหรัฐอเมริกาการกระทำครั้งนี้เป็นการส่งสารที่ชัดเจนถึงศัตรูทุกประเทศว่าหากมีภัยคุกคามใดๆต่อความมั่นคงของตนเครื่องบิน เพียงลำเดียวก็สามารถทำให้ทั้งระบบของศัตรูล่มสลายได้ในเวลาอันสั้น F-22 Air กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าความแม่นยำและความน่ากลัวในสงครามยุคใหม่ความลับของ F-22 ยังมีอีกมากที่โลกภายนอกไม่เคยรู้ไม่ว่าจะเป็นระบบครบอัตโนมัติเทคโนโลยีการบังคับแบบเงียบหรือแม้แต่ระบบต่อต้านอาวุธพลังงานสูงทุกอย่างถูกซ่อนอยู่ใต้ผิวเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสมบูรณ์แบบเท่านั้นนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าการโจมตีในครั้งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐอเมริกาในการแสดงพลังในตะวันออกกลางโดยไม่จำเป็นต้องส่งกำลังรบจำนวนมากเข้าไป แต่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทำหน้าที่แทนและหากเป็นเช่นนั้นจริงโลกกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามที่ไร้ตัวตนท้ายที่สุดแล้วคำถามคือหากศูนย์บัญชาการของประเทศที่มีระบบป้องกันแน่นหนายังถูกทำลายได้ง่ายดายขนาดนี้แล้วประเทศอื่นๆที่มีศักยภาพน้อยกว่านี้จะป้องกันตนเองได้อย่างไรโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อเสียงเครื่องยนต์ของ F-22 เงียบงันลงมันทิ้งไว้เพียงคำเตือนที่แฝงด้วยความหวาดกลัวและบทเรียนที่อาจไม่มีใครอยากเรียนรู้ด้วยตนเองในช่วงเวลาหลังการโจมตีความเงียบงันไม่ใช่เพียงเสียงที่ได้ยินจากพื้นที่เป้าหมายเท่านั้นแต่ยังเป็น สภาพจิตใจของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเขารู้ดีว่าการโจมตีเช่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสูญเสียทางกายภาพแต่เป็นการสั่นขวัญกำลังใจของกองทัพทั้งกองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการโจมตีรัฐบาลอิหร่านเริ่มมีปฏิกิริยาออกมาอย่างรวดเร็วรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกประชุมฉุกเฉินและสั่งการตรวจสอบระบบเรดาร์และป้องกันภัยทางอากาศทั้งหมดหลายหน่วยเริ่มรายงานว่าพวกเขาไม่เคยจับสัญญาณของเครื่องบินใดเลยบางหน่วยถึงกับเริ่มสงสัยว่ามีการแฮกระบบจากภายนอกเกิดขึ้นหรือไม่การวิเคราะห์ภาพดาวเทียม และเศษชิ้นส่วนจากจุดระเบิดทำให้ยืนยัน ว่าอาวุธที่ใช้คือ GBU สามสิบเก้า ที่ถูกปล่อยจาก F-22 จริงซึ่งสร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้านการข่าวของอิหร่านเพราะนั่นแสดงถึงระดับของข้อมูลข่าวกรองและการจอดลิฟที่แม่นยำของสหรัฐอเมริกาที่สามารถรู้ตำแหน่งศูนย์บัญชาการลับได้โดยไม่มีใครสงสัยสื่อของอิหร่านพยายามควบคุมข่าวและรายงานว่าเป็นการระเบิดภายในแต่ประชาชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดทำไมสื่อทั่วโลกจึงมีภาพถ่ายดาวเทียมได้ก่อนสื่อในประเทศและทำไมหน่วยทหารใกล้เคียงจึงไม่ออกมาให้ข้อมูล ในขณะที่รัฐบาลอิหร่านสับสนกองทัพสหรัฐอเมริกากลับยังคงนิ่งเงียบไม่มีแถลงการนะอย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าวภายในกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่านี่คือการปฏิบัติการเชิงป้องกันที่ได้รับการอนุมัติจากระดับสูงสุดเพื่อหยุดยั้งแผนการโจมตีเป้าหมายของอิสราเอลด้วยอิหร่านข้อมูลจากสายลับในภูมิภาคเปิดเผยเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันศูนย์บัญชาการแห่งนี้มีการประชุมระดับสูงเกี่ยวกับการเปิดปฏิบัติการคืนกลับศรัทธาซึ่งเป็นแผนลับที่จะใช้โดรนติดระเบิดพุ่งเข้าสู่อิสราเอลหากการโจมตีสำเร็จจะส่งผลให้เกิดสงครามระดับภูมิภาคได้ทันทีนั่นคือเหตุผลที่ทำไม สหรัฐจึงตัดสินใจตัดไฟแต่ต้นลมในวอชิงตัน ดีซีเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนเฝ้าดูภารกิจนี้ผ่านหน้าจอแบบเรียลไทม์แม้ไม่มีภาพจากโดรนหรือการถ่ายทอดสดใดๆแต่พวกเขาเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ F-22 ที่สามารถจัดการภารกิจโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำทางจากพื้นดินนักวิเคราะห์ด้านการทหารจากเนโตออกมาให้ความเห็นว่าปฏิบัติการนี้เทียบเท่ากับการแสดงแสนยานุภาพเชิงจิตวิทยาเป็นการยิงเตือนที่ไม่ใช้คำพูดแต่ใช้การกระทำเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมของคู่แข่งหลายประเทศในตะวันออกกลางเริ่มตื่นตัวบางประเทศที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิหร่าน เริ่มออกแถลงการประณามการกระทำของสหรัฐขณะที่อีกหลายประเทศเงียบเฉยแสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวว่าพวกเขาอาจเป็นเป้าหมายรายต่อไปหากแสดงท่าทีต่อต้านนโยบายของสหรัฐอเมริกาสำหรับเครื่องบิน F-22 Raptor แม้จะประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้า แต่ก็ยังไม่มีเครื่องบินใดในโลกที่สามารถเทียบเคียงได้ทางด้านการล่องหนความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีในการรบแบบเนียนสนิทเครื่องบินนี้ยังไม่เคยถูกยิงตกและไม่เคยมีรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุในภารกิจรบจริงหลายคนเริ่มสงสัยว่าแล้ว F-สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นใหม่กว่ามีความสามารถใกล้ เคียงกันหรือไม่คำตอบก็คือ F-สามสิบห้า ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินรบแบบมัลติฟังก์ชันใช้งานง่ายขึ้นราคาถูกลงและขายให้กับพันธมิตรได้แต่ F-ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยังคงเป็นหมาป่าผู้เดียวดายที่มีไว้เฉพาะสำหรับสหรัฐเท่านั้นภายหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายฝ่ายในอิหร่านเริ่มกล่าวหากันเองหน่วยข่าวกรองตั้งข้อสงสัยว่ามีคนในที่ให้ข้อมูลกับสหรัฐอเมริกาหรือไม่มีการกวาดล้าง ภายในการสอบสวนเชิงลึกและการควบคุมตัวบุคลากรหลายคนที่อยู่ในพื้นที่ศูนย์บัญชาการก่อนเกิดเหตุบรรยากาศในกรุงเตหะรานยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนกองทัพอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมเต็มที่ระบบป้องกันภัย ทางอากาศแซมและ บี เอ วี เอ อาร์ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ถูกสั่งให้เปิดระบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี ประกาศว่าพวกเขาจะแก้แค้นอย่างเหมาะสมในเวลาอันควรแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือแม้อิหร่านจะพยายามเร่งการป้องกันและประณามสหรัฐอย่างรุนแรงแต่พวกเขากลับไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมระบบของตนเองจึงล้มเหลวโดยสิ้นเชิงและนี่คือสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้นำทุกประเทศในภูมิภาค F-22 สอง Raptor ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนไม่มีที่ใดปลอดภัยหากคุณเป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกาและนั่นคือเหตุผลที่ชื่อของมันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นเงาที่ไม่มีใคร มันมีความสามารถที่โลกภายนอกแทบไม่เคยรู้ทั้งระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบการควบคุมแบบเงียบและเทคโนโลยีต่อต้านอาวุธพลังงานสูงทุกอย่างถูกซ่อนอยู่ใต้โครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐอเมริกาใช้เทคโนโลยีแทนกำลังคนเพื่อควบคุมสมรภูมิโดยไม่ต้องส่งทหารลงพื้นที่ และหากเป็นจริงนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคสงครามที่ไร้ตัวตน คำถามสำคัญจึงคือหากแม้แต่อิหร่านที่มีระบบป้องกันแน่นหนายังไม่รอดแล้วประเทศอื่นๆที่มีศักยภาพน้อยกว่าจะต้านทานได้อย่างไร โลกหลังเสียงเครื่องยนต์ของ F-22 เงียบลงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป